สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ประโยชน์ดีมีทุกวัน พื้นที่ที่เราชวนกันคิด ชวนกันฟัง และเข้าใจเรื่องราวรอบตัวง่ายๆที่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิด วันนี้เราจะมาชวนคุยกันแบบยิ้มๆกับหัวข้อที่ทุกคนเคยได้ยินแน่ๆว่า ประเทศไทยคือดินแดนแห่งรอยยิ้ม แต่เคยสงสัยไหมคะว่าคำนี้เป็นเพียงภาพจำหรือเป็นนิสัยจริงๆของคนไทยกันแน่ แล้วรอยยิ้มแบบไทยๆแท้จริงแล้วมีความหมายยังไงบ้าง คนไทยยิ้มง่ายจริงไหม หลายคนโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวต่างชาติมักพูดว่า คนไทยยิ้มง่าย ใจดี ยิ้มแม้ในสถานการณ์ที่ตึงเครียด และนี่ก็เป็นภาพจำที่ทำให้เมืองไทยถูกเรียกว่า Land of Smile แต่ในความเป็นจริง รอยยิ้มแบบไทยๆไม่ได้แปลว่ามีความสุขเสมอไปนะคะ รอยยิ้มของคนไทยมีหลายแบบกว่าที่คิด จากการศึกษาทางวัฒนธรรม พบว่าคนไทยมีรอยยิ้มหลากหลายความหมายมากถึง 13 แบบ เช่น ยิ้มแบบขอบคุณ ยิ้มแบบเกรงใจ ยิ้มแบบกลบเกลื่อน ยิ้มแบบเสียใจ หรือแม้แต่ยิ้มแบบเหนื่อยใจ ซึ่งต่างชาติอาจมองว่าคนไทยยิ้มให้ตลอดเวลา แต่สำหรับเรา มันคือภาษาทางอารมณ์ที่แสดงออกอย่างสุภาพ เป็นการรักษาหน้ากัน และไม่ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกแย่ในสถานการณ์ต่างๆ รอยยิ้มในสังคมไทย เครื่องมือทางวัฒนธรรม ในสังคมไทยรอยยิ้มเนี่ยเป็นมากกว่าการแสดงความสุข แต่มันคือเกราะป้องกันความขัดแย้ง เรายิ้มเพราะไม่อยากมีปัญหา ยิ้มเพื่อถนอมน้ำใจ ยิ้มเพราะเกรงใจ ซึ่งตรงนี้ทำให้เราดูอบอุ่นและน่าคบหา มากในสายตาของคนต่างชาติค่ะ และแบบนี้รอยยิ้มแบบไทยๆเป็นเรื่องดีไหม ดีค่ะ ถ้าเรายิ้มจากใจและรู้ว่า เรารู้สึกอย่างไรจริงๆ แต่ถ้ายิ้มเพราะเก็บทุกอย่างไว้ในใจจนกลายเป็นความเครียดสะสม บางครั้งก็อาจต้องฝึกยิ้มด้วยใจและพูดอย่างเข้าใจ เพื่อรักษาทั้งความสัมพันธ์กับคนอื่นและความสุขของตัวเอง ยิ้มไว้ก่อน อาจเป็นนิสัยไทยแท้ แต่มากกว่านั้นคือ ศิลปะในการอยู่ร่วมกันอย่างสงบและเข้าอกเข้าใจ ไม่ว่าจะยิ้มเพราะดีใจ ยิ้มเพราะเห็นใจ หรือยิ้มเพราะเข้าใจ ถ้ามันออกมาจากใจจริงๆ รอยยิ้มนั้นก็ยังคงสวยงามเสมอ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ ถ้ารู้สึกว่าเนื้อหานี้ทำให้คุณเข้าใจอะไรบางอย่างมากขึ้น อย่าลืมกดติดตามช่อง ประโยชน์ดีมีทุกวัน เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆที่ฟังง่ายและใช้ได้จริงในทุกวัน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า วันนี้ขอยิ้มเบาๆ แล้วลาไปก่อน สวัสดีค่ะ